สวัสดีครับผมอันดับแรกขอเข้าเกมนี้ก่อนเลย มา Restaurant และซึ่งเป็นเกมจากค่ายเกมเบิ้มนะครับผมคนดูฮะและซึ่งวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคนดูฮะตีหนึ่งสี่สิบแปดถ้าเกิดลงคลิปนี้ไปก็น่าจะ หมดกิจกรรมแล้วแหละคนดูถามว่าเราเข้ามาใน map นี้ทำไมใช่ไหมล่ะครับผมเราเล่น Pet Simulator X นี่มามาดูกันมาครับผมตอนนี้เราเข้าสู่หน้าร้านค้าของเราไม่มีหรอก tutorial อ่ะกดออกเลยเรานี่ลูกค้าเริ่มมานะครับผมคนดูฮะและในส่วนของ map แบบนี้เราต้องบริหารร้านค้านะครับผมคนดูฮะเพื่อที่จะเออให้ลูกค้าปลื้มและพึงพอใจนะครับผมเอาอันดับแรกขอดีก่อนร้านค้าต้องว่างเปล่าเพราะว่าผมนั้นจะทำการสร้างร้านเองคนเดียวร้านค้าเองฮวงจุ้ยไม่เน้นเน้นตั้งขวางประตูเลยก็แล้วกันนะครับผมคนดูฮะเน้นตั้งขวางประตูเลยมากูกูตั้งมั่วเลยมาตรงนี้ไว้ให้ลูกค้านั่งนะตรงนี้อีกตัวหนึ่งเก้าอี้หัวโล้นแล้วก็เก้าอี้แบบมีพนักพิงนะครับผมคนดูต้องมีคนถามแน่นอนว่าทำไมพี่ไม่ถึงมาตั้งเก้าอี้เหมือนกันผมบอกเลยว่าร้านโอ้โหเดียว ยังตั้งร้านไม่เสร็จเลยลูกค้ามาเร็ว ลูกค้ามาเร็ว จะต้องทำไงเนี่ยต้องรับออเดอร์ใช่ไหม ไปไปไปนั่งกันก่อนไปนั่งกันก่อนลูกค้า ไม่ครัวยังไม่ทำสร้างเลยรีบกันจังอะร้านยังไม่เปิดเลย หาอะไรเสิร์ฟให้เขาแทนได้ไหม ไม่ได้เหรอโอเคเราไม่สามารถรับเมนูออเดอร์ได้นะคะต้องมีบ่อยโอเคครับผมเราต้องหาบ่อยก่อนใจเย็นบ่อยโหบ่อยไม่มีนี่ไงเรามีบ่อยแล้วนะครับผมดูซื้อไปเดวิดไปเลย เรียบร้อยนะครับผมฮะเดี๋ยวให้เขารับเมนูรับเมนูกันไปแต่เรายังมีครัวยังมีครัวเดี๋ยวเราสร้างครัวก่อนคนดู เออ ขาดครัวนะครับผมเดี๋ยวเราทำโซนนั่งกินด้วยคนดูลูกค้ารอไปก่อน มามานั่งก่อนนั่งรอร้านเราเน้นนั่งดูนะครับผมมาเล่นเน้นนั่งเล่นไม่เน้นกิน <laughs> เน้นนั่งเล่น ร้านนั่งชิวนะครับผมนั่งชิวชิวจริงอาหารไม่มีจะแดกแล้วเราจะซื้อพ่อครัวยังไงเนี่ยคนดู ไม่มีจะแล้วกูจะทำอาหารให้กินยังไงเนี่ย โอเคมารับออเดอร์ให้นะครับผมสำหรับเดวิดนะครับผมเดวิดกูจ้างมึงแพงมึงเต้น entertain ดิเต้น entertain เต้น entertain และในเมื่อเราสร้างพ่อครัวไม่ได้เราก็ต้อง run วงการเองครับผมคุณดูฮะเราต้องกลับมาทำอาหารอีกครั้งนะครับผมโอเคจุดรับออเดอร์นะครับผมใช่ไหมอันนี้มา <laughs> กูทำกูทำอาหารเองก็ได้มาครับผม โอเค ตอนนี้เราทำได้ยังอ่ะหรือต้องสร้างพ่อครัวเรากดได้ไหม โอ้ทำได้นะครับผมโอเคครับผมเราขออนุญาตทำอาหารก่อนแล้วกันนะฮะรสชาติถูกใจอนามัยถูกลืมครับผมฮะ สูตรโบราณคิดสูตรเมื่อวานแต่บอกโบราณไว้ก่อนแง่แง่ร้านของเรานะคนดูฮะกินสามคำสวดอภิธรรมเจ็ดคืน <laughs> เหลือเป็นเจ้าภาพให้ด้วยนะครับผมใครกินแล้วตายมาครับผมมาไข่ดาวสูตรโบราณครับผมสูตรไข่ไดโนเสาร์ เนี่ยเราเราอยากจ้างพ่อครัว จ้างพ่อครัวเพิ่มไหมโอเคเงินยังไม่พอครับผมฮะนี่นะลูกค้าแล้วเหรอคนดูใช่ไหมอ่าลูกค้าเรานะครับผมฮะแม่หน้าตาหล่อเหลาเชียวซึ่งเห็นตรงนี้ไหมคนดูฮะมันมีในส่วนของรูป Pet Simulator X อยู่นะครับคนดูฮะก็คือตัวเอ่ออะไรสักอย่างนี่แหละครับผมฮะในเกมนี้ผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันเหมือนว่าแบบนี้จะเชื่อมโยงกันก็คือเราต้องรับลูกค้าให้ได้หนึ่งแสนคนนะครับผมฮะอุ้ยทรงผมเหมือนเราเลย <laughs> คล้ายๆเราเลยนะครับผมนักเลง อร่อยไหมครับลูกค้าอร่อยไหมซึ่งเราก็ต้องรับลูกค้าให้ได้หนึ่งแสนคนเราจะได้ตัวใหญ่มาคือตัวนี้นะครับผมคนดูบอกเลยไงคนดูทีนี้เราเข้าใจได้ยังว่าทำไมเราถึงมาเล่นแบบแบบนี้ครับผมฮะเราเซียนเราอยากได้ตัวใหญ่นะครับผมและซึ่งอีกอย่างคือต้องรีบด้วยเพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะครับผมฮะคนดูไม่รู้ว่าวันจำกัดหรือว่าจำนวนจำกัดนะครับผมฮะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าที่รู้คือแพงแน่นอนหากเราได้แล้วก็เราจะรวยจัดๆนะครับคนดูห้าเป็นตัวใหญ่ด้วยนั่นเองอร่อยไหมครับคุณลูกค้า อร่อยไหม รีบๆกินครับผมกินเสร็จก็จ่ายตังค์แล้วก็ไสหัวไปซะแล้วต้องการลูกค้าใหม่ฉันต้องการลูกค้าหนึ่งแสนคน <laughs> ฉันต้องการลูกค้าหนึ่งแสนคนนี่จะกินเสร็จหรือยังเนี่ยฮะกินช้ากันจังเลยและนี่ก็คือเหตุผลที่ผมไม่ควรเปิดร้านอาหารนะครับคนดูฮะ <laughs> เป็นยังไงล่ะคนดูไปเรียบร้อยไปตอนนี้นะครับผมเราเหมือนจะได้ตังค์มาแล้วเราสามารถซื้อพ่อครัวได้แล้วตอนนี้เรามีพ่อครัวมาแล้วดีมากรีบทำนะเชฟอูด ผมมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรารับให้กันกันนะ ทำงานหน่อยแล้วกันส่งงานหน่อยนะครับผมหลายนาทีผ่านไปขายตั้งนานลูกค้าได้แปดคนมันจะครบแสนไหมนี่คนดู <laughs> เราได้ตัวใหญ่ไหมนี่ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วกูไปละเที่ยวละเดี๋ยวเราขอไปดูร้านคนอื่นซินะครับผมดูร้านคนอื่นสวัสดีครับโอ้ร้านโคตรใหญ่ ถึงแสนนะคุณคุณดูว่าเขาถึงแสนหรือยัง ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมฮะแต่ว่า <laughs> เราลูกค้าเขาขู่ป้วนเปี้ยนนี่ไม่รู้ว่าลูกค้าหรือพนักงานเสิร์ฟนะครับผมโอ้โหร้านนี้โคตรฮอตตัดภาพมาที่ร้านเรานะครับผมคุณดูฮะ <laughs> ดู ร้านเราโคตรเหงา เหงาเหงาจัดเหงาเหงาจัดเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราปล่อยให้ร้านรันไปกันแล้วกันนะครับผมคุณดูฮะหลายชั่วโมงต่อมาเอาละฮะตอนนี้เราก็อยู่ใน map Pet Simulator X ครับผมซึ่งบอกเลยว่าหลายชั่วโมงที่ผ่านมานั้นผมไปนอนมาจะพูดทำไมหากถามว่าลูกค้าครบแสนคนแล้วอย่างนั้นเหรอผมบอกเลยครับผมฮะว่า <laughs> ยังครับผมยังไม่ถึงใครจะไปบ้าทำมาครับผมซึ่งตอนนี้นั้นเราไม่ต้องทำก็ได้เพราะว่า <laughs> ดูนี่คนดู พี่โอ้โหตัวอีเวนต์นะเขาดูกับ ห้าร้อยเค ครับผมฮะรับแปลขอบคุณมากนะ เอฟ ซี หน้าหมาแล้วก็นี่บอกไปเทรดพาซ่าได้แล้วพี่แล้วก็ให้เรามาหนึ่ง billion ใจเย็นไอ้น้องแต่ว่าขอบคุณมากฉันจะไปแน่นอนแต่ไม่ใช่ตอนนี้และที่สำคัญครับผมคนดูดูนี่ครับผมคิงไอซ์ส่งอะไรมาให้เรานะฮะนี่ ตัวใหญ่นะครับผมคนดูฮะเจ้าแมวเออแมวเชฟนะครับผมคนดูเห็นไหม exclusive แมวยักษ์จากกิจกรรมนะครับผมแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักของเรานายทุนใหญ่นายทุนใหญ่ส่งมาให้เรานะครับผมโอเคคิงไอ้นายนี่มัน <laughs> น่ารักจริงๆเพราะรูปหล่อรับไปเลยก็แล้วกันนะครับผมคนดูฮะแล้วก็เออหนึ่ง billion ไปแล้วกันเดี๋ยวจะเข้าแล้วกันนะวันหลังแต่ไม่ใช่วันนี้วันนี้ขอรีวิวตัวนี้ก่อนและตัวแรกที่เราได้มาสำหรับตัวใหญ่นั้นก็คือเจ้าเชฟแมวตัวยักษ์นั่นเองครับผมคนดูฮะแม่ ขออนุญาตใส่ละกันตอนนี้เราได้ตัวใหญ่มาแล้วนะครับผมอุ้ยมันน่ารักค่ะคุณดู ดูดิ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวแรกของเรารู้สึกปลื้มปิติยินดี เห็นไหมตัวฉันเท่ไหมพ่อหนุ่มตัวฉันเท่ไหม <laughs> เราไปอวดคนหน่อยละกันคนดู เฮ้เจ้าหนุ่มเจ้าหนุ่มหยุดก่อน ท่าเดินซอมบี้ด้วยนะครับผม ดูเจ้าแมวตัวใหญ่ของฉันสิ น่ารักไหมน่ารักไหมไงล่ะคนดู น่ารักไหมน่ารักมากเลยพวกมันหมายถึงตัวไหนมันคนดู หมายถึงตัวหน้าหรือตัวหลังอ่ะคนดู หมายถึงตัวหน้าหรือตัวหลังวะขอบคุณสำหรับคำชมนะหนึ่งแสนตัวที่เราพยายามทำมานะครับผมฮะคนดูบอกเลยว่าเราทำไปได้แค่เออสี่สิบแปด สี่สิบแปด คนนะครับผมลูกค้าสี่สิบแปดคนแล้วก็กดออกเลยเพราะเหนื่อยพอแค่นี้นะครับผมตอนนี้เราก็ได้มาแล้วแต่ราคาโหยราคาสูงอยู่นะครับผมคุณดูยี่สิบ billion ถึงยี่สิบสี่ billion นะคนดูฮะมี แปดหมื่นเจ็ดพัน ตัวในเกมน่าจะเลไหมคนดูน่าจะพอเลอยู่นะครับผมฮะใช่ไหมหรือว่าไม่เลคนดูคนดูส่งให้เราอยู่นี่จะไม่เลนะครับผมอุ้ยเราลืมเลยลืมเลยคนดูคลิปก่อนหน้านี้นั้นเราได้ฝากเลี้ยงที่ daycare ไว้นะคุณดูเรียกว่าสามตัวไหม ดูซิว่าจะมีตัวใหญ่ให้เราบ้างหรือเปล่านะครับผมแหมไม่มาเลยเหรอนึกว่าจะมีซะหน่อยนึกว่าจะมีซะหน่อยว่า drop rate มันค่อนข้างที่จะโสกังใช่ไหมฮะมาอีกอีกสองตัว ฮึบ <laughs> ไม่มาไม่มีตัวใหญ่เลย ไม่มีเลยเหรอ โอเคครับผมเหมือนจะไม่มีนะฮะ งั้นเราฝากไว้หมดเลยก็แล้วกันคนดูฝากให้เต็มสล็อตเลยเนาะดีกว่าปล่อยไว้เฉยๆนะครับผมคนดู ตัวนี้ ตัวนี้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 ฮึบฮึบ ฮึบตัวนี้ด้วยแล้วกันคนดูไม่จำเป็นต้องใช้ฝากไว้หกชั่วโมงค่อยกลับมาดูใหม่นะครับผมโอเค เรียบร้อย เราควรจะลอง damage กับอะไรเดียวคนดูถีบไหม มันก็พังทีเดียวอยู่ดีไม่ใช่เหรอ มันก็พังทีเดียวเหมือนกันไม่ใช่เหรอ เราลองถอดให้หมดทุกตัวเลยคนดู มันก็อิงจาก damage ของตัวที่โจมตีมากที่สุดอยู่ดีใช่ไหม มันแค่สวยหรือเปล่าวะคนดูใช่ไหม โอเค <laughs> ไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะโอเคอยู่มั้งนะครับผมและอย่างนึงคือตกลง hardcore นี่มันใช้ในโหมดนี้ได้ไหมคนดูใช้ในโหมดปกติได้ไหมนอกจาก hardcore เนี่ยคนดูงงแล้วบางคนบอกว่าพี่ damage มันแรงกว่าบางคนบอกมันไม่แรงงงหมดเลยคนดูใครที่รู้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมฮะแต่ก็น่าลงเหมือนกัน hardcore นะ ซึ่งก็เอ่อคลิปนี้เรามารีวิวตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมที่สำคัญเลยคือไม่ได้มีแค่นั้นด้วยเว้ยวันนี้เดี๋ยวเรา trade ให้เขาด้วยก็แล้วกันนะเขาดูฮะเพราะว่าเขาชมเขาชมแมวของเราว่าน่ารักนะครับผมคนดูไงว่า trade ให้คนง่ายนะเอาไปฮะ ของ เอฟ ซี ส่งมา trade trade หมด trade หมดเอาไปเอาไปฟาร์มนะเจ้าหนุ่ม ฟาร์มซะ เอาไปเลยฉันให้นายฉันให้นายฟรีเอาไปเลยเอาไปเลยเจ้าหนุ่มให้ฉันฟรีเหรอแน่นอนฉันให้นายฟรีอยู่แล้วเรานี่เราอารมณ์ดีนะครับผมคนดูฮะเราได้ตัวใหญ่มาเรียบร้อยใครที่เจอเรานะครับผมก็มาสามารถมาขอกันได้นะคนดูเราจะ trade ให้ละกันแต่ตัวใหญ่ฉันไม่ให้นายหรอกนะตัวใหญ่ฉันไม่ให้ขอบคุณมากนะไม่เป็นไรเพนนายมา trade อะไรเนี่ย อ่ะลองดูซินาย trade อะไรกับฉัน ว้าว ให้ฉันเหรอ นายให้ฉันเหรอนี่คนดู ถือว่านายใจดีนายให้ฉันโคตรเยอะเลยจะกด ready แล้วกัน <laughs> กูเอากูเอา <laughs> กูเอาไม่สนลูกใครโอเคเอาไม่เอาโอ้โหมันจะ trade เหรอเฮ้ยมา trade รอบแล้วคนดูมันจะเอาอะไรอ่ะ จะเอาอะไรเฮ้ยจะมีตัวใหญ่ด้วยนะครับผมคนดูฮะเขามีตัวใหญ่ด้วย เอามาอยาก trade ก็ trade ก็ได้มา trade ได้เลยครับพี่พี่อย่าเพิ่งสั่งผมพี่ได้เลยครับโยมา trade ตัวใหญ่มา trade ตัวใหญ่มานะครับคนดูถามมาดิต้องการอะไรนายต้องการอะไรอย่างนั้นเหรอฮะ Scarecrow โหมีแค่สามหมื่นตัวตัว rare เลยอย่าบอกนะสิ่งที่ต้องการนั่นก็คือแมวของฉันนะ นั่นไงคนดูมันจะมันจะเอาแมวเราไม่เอาอ่ะไม่โอ้โหเขาอุตส่าห์ เอฟ ซี อุตส่าห์ให้เรามาเราจะให้นะได้ไงอย่างหนึ่งคือกูเพิ่งเล่นกูเพิ่งถือได้ไปถึงสิบนาทีจะเอาแล้วเหรอโอเคฉันไม่เอาหรอกบอกเลยไม่เอาหรอกและอย่างที่เราบอกก่อนหน้านี้คือมันไม่ได้แค่นั้นนะคนดูฮะเราพาเราจะพามาดูในส่วนของเออนายทุนใหญ่ของเราที่ส่งมาให้เพิ่มนะครับผมคนดูฮะบอกเลย เอฟ ซี ช่องเรานะคนดูนายทุนจีนนายทุนใหญ่คนรวยสุลต่านทั้งนั้นนะครับผมขออนุญาตไม่พูดเยอะแล้วกันให้ภาพมาเล่าเรื่องนะครับผมคนดูฮะดูดูนะคนดูนี่ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรนี่ไง ผมบอกแล้ว เอฟ ซี ไงล่ะไงล่ะนายทุนใหญ่ให้มาตัวเดียวไม่พอครับผม Candy Wow สองให้มาอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่อีกแล้วนะครับผมได้มาอีกตัวหนึ่งวันนี้วันเดียวได้ตัวใหญ่มาถึงสามตัวกันทีเดียวนะครับผมคนดูฮะแค่นั้นถามหมดหรือยังแน่นอนครับคนดูฮะยังไม่หมดนะครับผมคนดู easy ส่งเพชรมาให้ขอบคุณรับไปก่อน <laughs> รับไปก่อนเพชรก็ต้องการนะครับผมคนดูฮะขอบคุณทุกคนที่ส่งมานะคนดูฮะ ก็อย่างที่เราบอกก็คือมันยังไม่หมดนะครับผมคนดูฮะเรามาดูกันเลยนะครับผมดูนะฮะอุ้ยตัวอะไรอ่ะ Look at my eye ไอมองตาฉันได้เลยจะมองตานาย <laughs> มองตานายแล้วตัวอะไรเดี๋ยวคนดูตัว basic น่ารักมากอ่ะเลื่อนลงมานะครับผมนี่ไงคนดูเห็นไหม The God นะครับผมส่งไปตัวหนึ่งไงล่ะคนดูก็อีกหนึ่ง billion และซึ่งเขาตั้งชื่อน้องว่าแม่มึง <laughs> หาตั้งชื่อใน เอฟ ซี เราเรียบร้อยครับผมแล้วใครเรียกกันนะวันนี้วันเดียวถือว่าคุ้มครับผมคนดูได้ตัวใหญ่สี่ตัวรวดนะฮะคนดูฮะ ก็ดูนะครับผม เอฟ ซี ทุกคนที่ส่งมาให้ก็ถือว่าเยอะมากๆฮะขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมารับแบบเคมออทีหลังกันละกันนะฮะคนดูฮะเดี๋ยวมันจะเยอะมากกว่านี้ขอเนื้อใส่แบบเต็มระบบกันละกันนะครับผมคนดูตัวใหญ่อยากเห็นว่าเป็นยังไงเหมือนกันพอใส่เต็มแล้วมาโอ้ยโคตรร่างกายเลยเจ๋งไหมพวก <laughs> ของแค่เจ๋งหรือเปล่าอู้น่ารักอ่ะนายเอาตัวเชฟมาจากไหนอ่ะ <laughs> จะตอบยังไงดีวะคนดู <laughs> หนึ่งหนึ่งแสนไงล่ะหนึ่งแสนลูกค้า <laughs> กูตอบอย่างนี้ดีปะวะเรามาจากเมลแล้วกันตอบไปอย่างนี้นะครับคนดูฮะโกหกก็ไม่ได้ด้วยก็มาจากเมลจริงอ๋อเขาไอหมอนี่พ่อค้าเขาดูเขาจะมาบอกว่าเขาถามเราว่าเออนายสนใจจะซื้อสัตว์ของฉันไหมในจดหมายเหรอจริงดิใช่นายไม่เชื่อฉันใช่ไหมล่ะฉันก็ไม่เชื่อใจตัวเองเหมือนกันฉันเปิดมาฉันก็ตกใจเหมือนกันนายซื้อสัตว์ของฉันไหม <laughs> มึงจะขายอย่างเดียวเลยเหรอหนึ่งตัวต่อหนึ่งร้อยเอ็มราคาคุ้มเพราะว่าคนดูราคาคุ้มไหมแต่เรามีหมดแล้วที่ตัวนี้คนดูเรามีเต็มตู้เลย เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่โชว์เราคนดูมีหลายรถด้วยคนดูมีขายมีขายหลายรถด้วย พ่อค้านี่ไงตัวนี้ออกมาถึงตัวนี้ใช่ไหมคนดูตัวละล้านไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับผมคนดูก็คอมเมนต์กันไว้ได้แต่ว่าผมมีแล้วนะเดี๋ยวเราใส่ให้เขาดูกันแล้วกันคนดูนี่กูมีโคตรเยอะ ดู ดู ดูไอ้หนุ่มดูของฉัน <laughs> ฉันก็มีเหมือนกันฉันก็มีเหมือนกันโอ้ไงล่ะฉันมีแล้วคนดูเขาไปรอขายนั่นต่อคนดูแม่ไม่เลือกงานไม่ยากจนจริงๆนะครับคนดูฮะนึกว่าจะขายแต่เทพาซ่าแล้ววะขายนอกก็มีนะครับผมคนดูฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก็แล้วกันตอนนี้เราได้ตัวใหญ่มาแล้วนะคนดูฮะแต่คิดว่าน่าจะบางตัวตัวใหญ่บางตัวน่าจะเอามาขายในเทพาซ่าแหละคนดูอยากจะลองขายดูนะครับผมคนดูฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะคนดูฮะแนะนำกันไม่ได้ว่าให้เราไปทำอะไรต่อนะครับผมสำหรับในส่วนของเออสัตว์เลี้ยงหรือว่าจะไปสุ่มดีนะครับผมฮะแต่ผมอยากได้ไททานิกว่ะไททานิกมันขี่ได้ใช่ไหมคนดูใช่ไหม มันมีให้สุ่มไหมถ้ามีให้สุ่มก็อยากน่าจะลองสุ่มดูนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ละกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วฮะบาย